สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะป่านจะมารีวิวแนวทางการแต่ง MU-X สองพันยี่สิบห้า ระหว่างรุ่น อาร์ เอส และรุ่น Elegant นะคะ ทั้ง สอง รุ่นนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างล้อแม็กขอบ สิบแปด และขอบ ยี่สิบ นะคะ จะหน้าตาออกมาประมาณไหนไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัว Elegant ก่อนเลยนะคะสำหรับตัว Elegant ค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Lenso วี ที เจ็ด นะคะ สีดำรัดมาด้วยยาง Lenso Phoenix สองห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะออกเป็นแนวเท่ๆ สปอร์ตสปอร์ตเนาะสำหรับคันนี้ค่ะไม่ได้โหลดจัดทรงนะ จะเป็นทรงเดิมก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ตัว อาร์ เอส กันบ้างนะคะสำหรับตัว อาร์ เอส ใส่ล้อแม็ก Lenso วี ที ห้า สี่ เอช บี ขอบ ยี่สิบ นะคะรัดมาด้วยยาง อาร์ ที เอ็กซ์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นทรงเดิมเนาะจะออกแนวออฟโรดหน่อยๆนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆถูกใจรุ่นไหนกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าสนใจนะคะอยากสอบถามรายละเอียดหรือว่าอยากให้ป่านดูแลการออกรถอยากแต่งแบบไหนอยากจัดทรงแบบไหนสเปคแบบไหนสามารถแจ้งป่านได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามป่านได้ตาม contact ด้านบนเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย